สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้ได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแม่ทำเนียนมาฝากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่ทำเนียนงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าปีหกสามจ้า ฝากช่องยายวันพาเพลินนำเลยเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้นำเลยค่ะพี่น้องค่ะ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นี่เป็น แชมป์สี่สมัยแล้วเด้อพี่น้องเด้ออันนี้งวดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่งวดใหม่งวดประจำวัน วันที่สิบหกค่ะพี่น้อง เลขที่เพิ่นให้มาก็สิมี สองแปดสองสี่หนึ่งสาม แปดเก้าห้าเก้าสองเจ็ด หนึ่งสองสองห้าสองหกเจ็ดห้าค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกนะคะอันนี้ เดี๋ยวสิมี สถิติย้อนหลังให้เบิ่งนำค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมาสี่งวดนี่ค่ะเข้า เข้าบนกับเข้าล่างเข้าล่างกับเข้าบนค่ะเข้าติดต่อกันสี่งวดซ้อนค่ะพี่น้อง แชมป์สี่สมัย แล้วงวดนี้สิเป็นงวดที่ห้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะ วันนี้เอามาให้เบิ่งสองแบบสองชุดเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแม่แมวลอตเตอรี่ว่าซั่นพี่น้องค่ะ ทำออกมาคล้ายๆกันกับแม่ทำเนียน แม่จำเนียนค่ะพี่น้อง เราสิรวบรวมสถิติ หวยเด็ดๆดังๆเอามาแบ่งปันค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ เลขก็สิคล้ายๆกันล่ะค่ะ สิมีตรงกันมี คล้ายกันหลายตัวอยู่ สองหกสองเก้าหนึ่งสามหกสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสี่แปดเจ็ด แปดเก้าเก้าเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำด้วยนะคะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสินำมาฝากเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ